สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีไปเที่ยวเมืองพญานาคมานะครับท่านผู้ชมคงจะงงนะครับว่าอยู่ๆพี่ชลีลงไปในเมืองบาดาลได้ยังไงนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือคำชะโนดนะครับเคยได้ยินแล้วใช่ไหมครับที่สมัยก่อนนะครับมีภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือผีจ้างหนังนะครับเขามาถ่ายทำกันที่นี่นะครับเมืองคำชะโนดนะครับเป็นเมืองพญานาคนี่เองนะครับและเมืองคำชะโนดอยู่ในเขตของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่ไปเที่ยวเมืองพญานาคมาเรียบร้อยนะครับพี่ชลีก็มาพักแบบสบายๆครับชิลๆกับรีสอร์ทใหญ่มากๆในเขตของอำเภอบ้านดุงแล้วใกล้กับคำชะโนดรีสอร์ทแห่งนี้นะครับชื่อเกิดสุขรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งสวยๆอยู่ข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือคุณเอียดนะครับคุณเอียดจะเป็นผู้บริหารเกิดสุขรีสอร์ทแห่งนี้ครับคุณเอียดสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ ลองเล่าให้พี่ชลีฟังหน่อยครับว่า ที่มาที่ไปของเกิดสุขเนี่ยมันเป็นมายังไงครับ
ก็เกิดจากแรงบันดาลใจของของ ของตัวเองที่
ตัวเอง
ที่ไปเที่ยวที่
ต่างๆ
ต่างๆแล้วเห็นแบบเออเห็นที่พักมันน่ารักอะไรก็ก็เลยคิด
อยากจะมาทำบ้างใช่ไหมฮะ
จะมา ใช่ค่ะอยากไปทำบ้านตัวเองบ้าง
เป็นนักท่องเที่ยวล่ะว่างั้นเถอะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เป็นหญิงลุย <laughs> ไปเที่ยวทุกที่ใช่ไหมครับแล้วก็เก็บเอาส่วนดีๆของบรรดารีสอร์ทต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราเรามีที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็นที่ตัวเอง
ก็มาปลูกรีสอร์ทเลย
ค่ะก็เลยปลูกรีสอร์ทแล้วก็
โอ้
เป็นที่ต้อนรับไว้ไว้ต้อนรับแขก ต่างชาติใช่ค่ะ
ต่างบ้านต่างเมืองด้วยใช่ไหมครับเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวใช่ไหมฮะแล้วถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างไทยของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะมาได้ยินต้อนรับหมดค่ะ
อ๋อ นึกว่าพี่ยังบอกว่าไว้สำหรับต้อนรับชาวต่างชาติแล้วต่างไทยนี่เราต้องมาได้นะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะได้ต้อนรับหมดค่ะ
ต้อนรับหมดใช่ไหมครับนี่ก็คือความเป็นมาของเกิดสุขล่ะใช่ไหมครับก็คือเราไปเที่ยวหลายๆที่
ค่ะ ค่ะ
เกิดความสุขกับทุกๆที่เลยเอามาปลูก
ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันความสุขให้กับผู้เข้าพัก
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือ ที่มาของเกิดสุขรีสอร์ทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภายในภายในเกิดสุขของเราอย่างเช่นบริเวณที่เรานั่งเนี่ยฮะพี่ชลีเห็นเป็นห้อง
ค่ะ
open air โล่งมากตรงนี้เราเราทำเป็นร้านอาหารหรือไง
ค่ะเป็นโซนร้านอาหารค่ะ
เป็นโซนร้านอาหารโอ้ตรงนี้จุคนได้เป็นร้อยเลยนะ
ก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมจัด meeting ปาร์ต้งปาร์ตี้อะไรเนี่ยโอ้โห
ก็จะ ประจำค่ะ
ประจำเลยใช่ไหม
ค่ะ ลูกค้าที่ในตัวอำเภอก็จะมาจัดทั้งเป็นหน่วยงานแล้วก็เป็นของเป็นงานของงานของคนต่างชาตินี่ก็มา
เหรอใช่สิเพราะตรงนี้มันกว้างมาก
ค่ะ
แล้วน่าจะใหญ่ที่สุดในเขตอำเภอบ้านดุงเลยนะของเราเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะใหญ่ที่สุดของอำเภออำเภอบ้านดุง
ว่าถึงโรงอาหารอาหารเราเน้นอะไรฮะ
อาหารจะเน้นเป็นอาหารอาหารไทยค่ะของต่างชาติก็มี
อาหารไทย มี
ค่ะ
อาหารไทยก็ต้องส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมโอ้แบบ
ใช่ค่ะค่ะ
แซ่บ นะอาหารต่างชาติอ่ะอย่างก็เป็นพวก breakfast เป็นพวกหมูแฮมไข่ดาวอะไรพวกนี้หรือว่าอาหารทั่วไป
ค่ะจะเป็นสเต็กก็มีค่ะสเต็ก
สเต็กมีด้วย
สเต็กมีค่ะแล้วก็สปาเกตตี้ก็มี
เหรอ สปาเกตตี้มี
ค่ะ
สเต็กโคขุนพลยางคำที่นี่เขาว่าเยี่ยมมากๆเลย
นะฮะนี่ก็คือเป็นโซนร้านอาหารนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่เมื่อสักครู่นะครับพี่ชลีเดินสำรวจบริเวณของเกิดสุขเนี่ยครับเห็นเป็นอาคารใหญ่ๆอันนั้นเป็นห้องจัดเลี้ยงหรือว่าอะไรไหม
ค่ะ อันนั้นจะเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนา
ห้องสัมมนา
ใช้ใช้จัดเลี้ยงต้อนรับแขกอ่าต่างถิ่นได้
ได้เลยก็คือสมมุติว่าหน่วยราชการหรือหน่วยงานใดๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
มี อยากจะประชุมสัมมนาเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่แล้วว่างั้นเถอะสามารถมาใช้ของเราได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ของเราจุได้ประมาณกี่คนฮะ
อ่าเป็นห้องเล็กๆค่ะอยู่ได้อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบคน
เล็กนะร้อยห้าสิบคน
เล็กมากครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเล็ก
ที่อื่นเขาห้าสิบคนนี่ก็ใหญ่แล้วอ๋ออันนี้ห้องประชุมสัมมนา
ค่ะ
บ้านพักทีนี้วกเข้ามาที่บ้านพักนะครับบ้านพักของเรามีกี่เวอร์ชั่นฮะมีแบบไหนบ้าง
ก็มีจะมีเป็นบ้านเดี่ยวอะค่ะบ้านเดี่ยวก็จะมีจะเป็นบ้านแฝดบ้านคู่ด้วย
บ้านแฝดนี่หมายถึงเราสามารถ connect กันได้ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอไหนลองเล่าเรื่องบ้านเดี่ยวดีกว่าบ้านเดี่ยวเตียงเดี่ยวใช่ไหมฮะอ่ะเอาเตียงเดี่ยวในห้องเตียงเดี่ยวมี
ค่ะเตียงเดี่ยว
option อะไรมั้งฮะ
ก็จะมีครบอะค่ะทั้งเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องซักเออ
น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่นเครื่องสำอางก็เอามาเองเอามาเองเครื่องสำอางเอามาเอง
น้ำอุ่นน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นแล้วก็เป็นห้องแอร์ค่ะ
เอาไงทีวีเคเบิลไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
จานดาวเทียม
ค่ะแล้วก็
ดูบอลได้เลย
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ห้องเดี่ยวเตียงของเขาเป็น
ค่ะห้องเดียว
big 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 size ไหม
ใช่ค่ะหกฟุตค่ะ
หกหกคูณหกเลยนะ
ค่ะ
แล้วเตียงคู่ล่ะ
เตียงคู่ก็จะเป็นอ่าสามจุดห้า
สามคูณหก
ค่ะ
อ่าสามจุดห้านี่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว option อ่ะ option ของเตียงคู่
ก็ จะเหมือนกันค่ะกับ
เหมือนกัน
ค่ะเราจะทำในสไตล์เดียวกันของของค่ะ
สไตล์เดียวกัน
แต่ว่าว่าเป็นเปลี่ยนจากการเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวแค่นั้นเองแต่ลักษณะการตกแต่งข้างในก็เหมือนกัน
อืม พี่ชลีเห็นบ้านไม้ชอบมากคือเป็นคนชอบบ้านไม้ใช่ไหมครับภายในบ้านไม้เนี่ยใครออกแบบว่าดูแบบ
ค่ะ
ขนาดตู้เสื้อผ้ายังเป็นแบบฉากเลื่อนได้อันนี้ก็สวยมาก
ค่ะ
ใครเป็นคนออกแบบ
ก็ ไปไปดูค่ะไปศึกษาดูก็เออมันมีค่ะมีไอเดียเราคิดออกมา
ไปดูแล้วเราก็ ออกแบบให้เขา อ๋อไอเดียของเราให้เขาทำ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เยี่ยมจริงๆสวยจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับบ้านไม้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูระหว่างที่พี่ชลีสนทนากับคุณเอียดอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีภาพบ้านไม้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสวยมากๆแล้วก็ยิ่งลองนึกว่าในช่วงของของมืดๆจะมีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าโอ้โหฝันฝันนะฮะบ้านไม้นี่มันจะแบบโอ้โหสวยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมันร่มเย็นมันเย็นสบายนะครับ
ก็คือนี่ก็คือ option ของเกิดสุขใช่ไหมครับของเรานี่ใกล้จากคำชะโนดห่างจากคำชะโนดเยอะไหม
อ่ายี่สิบกิโลเอ้ยประมาณสัก
เพราะว่า
ค่ะยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลเพราะพี่ชลีเพิ่งมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเอง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่ไกลนะมันก็นิดเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สมมุตินักท่องเที่ยวมาเนี่ยอยากให้คุณเอียดพาไปเที่ยวเมืองพญานาคเนี่ยพาไปได้ไหม
ได้ค่ะ
พาไปได้เลยนะ
ค่ะ
พาไปถึงแล้วปล่อยให้อยู่กับพญานาค <laughs> เอาแบบนั้นเลย
<laughs> ไม่ค่ะก็ดูแลตลอดค่ะดูแลตลอดทริปเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ดูแลตลอด ตลอดทริปเลยนะอ๋อสบายไม่มีปล่อยให้ไปอยู่กับพญานาคนะฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะดูแลตลอด
แล้วเมืองคำชะโนดเนี่ยเขาไปขอหวยกันด้วยนะเขามี
ไปค่ะไปค่ะครับ
แม่นด้วย
แม่นด้วย
ได้มาแล้ว ไม่บอกหรอกห้าหก
<laughs>
<laughs> ไม่บอก ครับคุณเดียลองลองบอกเส้นทางหน่อยครับสมมติว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงอุดรจะมาที่เราเนี่ยฮะมายังไง
ก็ถ้าเอาจากอุดรก็เส้นหนองอุดรสกลเลยนะคะแล้วก็จะมีถึงอ่าแยก
แยกหนองเม็ก
หนองเม็กค่ะ
อ๋ออุดรสกล
เลี้ยวซ้าย
มันจะเลยทางเข้าหนองหานไปประมาณสักหกเจ็ดกิโล
ค่ะ
พอวิ่งมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีเลี้ยวซ้ายเข้าตรงหนองเม็กใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะจุดนั้นแล้วมาถึงเรายังไง
ก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยค่ะ
ตรงอย่างเดียวเลยยิงยาวเลย
ก่อนจะถึงค่ะก่อนจะถึงอำเภอบ้านดุงสี่กิโลเมตร
สี่กิโล
ค่ะ
ใช่ สังเกตง่ายๆเลย วิ่งเป็นทางสองเลนมั่งเป็นทางเลนเดียวมั่งพอมาขึ้นสองเลนปุ๊บที่จะเข้าบ้านดุงเนี่ย
ค่ะ
ขวามือเลยเกิดสุขเลย
ขวามือใช่เลยสุด
โอ้หาง่ายครับท่านผู้ชมถ้ามาที่นี่นะครับท่านผู้ชมเอ่ยชื่อพี่ชาลีนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอียดก็คงมีราคาส่วนลดพิเศษให้
ๆค่ะได้ค่ะ
นะครับได้นะอ๋อสบาย
ค่ะ ค่ะ
ก็จบไปทั่ว ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงอำเภอบ้านดุงนึกถึงคำชะโนดนึกถึงจังหวัดอุดรให้นึกถึงเกิดสุขรีสอร์ทนะครับรับรองเขาเนียบจริงๆท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ